The Spirit of Thailand 1 ปีเต็มที่รายการ The Spirit of Thailand รวบรวมศิลปะ วิถีชีวิต และวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ซึ่งนำมาด้วยความภาคภูมิใจของคนไทย มานำเสนอต่อสายตาคุณผู้ชมเพื่อให้ได้เข้าใจว่า ยังมีเรื่องราวของความภาคภูมิใจของคนไทยอีกมากมายที่ควรรับรู้ เราจึงขอรวบรวมเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจทั้งหมด มาให้คุณผู้ชมได้รับรู้อีกครั้งครับ หอภาพยนตร์ องค์การมหาชน การรวบรวมเรื่องราวของมรดกทางแผ่นฟิล์มไทย ไว้เพื่อส่งต่อให้คนรุ่นหลัง ได้รับรู้และภาคภูมิใจครับ
พี่ลี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบพี่ลี่ยืนชมอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อ ก็เป็นรูปของคุณจำรัสสุวคนแล้วก็คุณมานิสุมนนัทผู้กำกับนะคะ คือคุณวิจิตรมาตา แล้วก็นี่หลวงกลเป็นตากล้องค่ะ
ครับ นี่
ยุคศรีกรุงค่ะ
ครับอันนี้พศอะไรนะครับ
โห 2485ค่ะ
ครับนั่นแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยของเรากับภาพยนตร์ของเราเนี่ยมีการเดินทางมายาวนานนับร้อยปี
ยาวนานกว่านั้นอีกนะคะค่ะ
ครับเป็นเหตุผลที่ Spirit of Thailand เดินทางมาที่นี่ครับหอภาพยนตร์องค์การมหาชน และไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยบทบาทหน้าที่ครับของหอภาพยนตร์เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรครับ
ค่ะหอภาพยนตร์นะคะก็มีหน้าที่ที่จะเก็บรวบรวม ภาพยนตร์แล้วก็สิ่งเกี่ยวเนื่องต่างๆเกี่ยวกับภาพยนตร์ซึ่งไม่ใช่แต่ภาพยนตร์เรื่องอย่างเดียวนะคะก็คือภาพเคลื่อนไหวทั้งหลายหนังสารคดีหนังเก่าหนังข่าวหนังอะไรต่างๆเนี่ยหอภาพยนตร์ก็จะเอามาเก็บรวบรวมไว้แล้วก็อนุรักษ์เพื่อให้คนได้ที่จะได้เรียนรู้จากสื่อภาพยนตร์นะคะเราก็จะมีห้องสมุดนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะมีหนังจำนวนหนึ่งที่เราถือว่าได้รับการอนุรักษ์แล้วเราแปลงสัญญาณเป็นดิจิตอลแล้วก็สามารถนั่งดูได้
อืม
มีหนังสือที่สามารถสืบค้นแล้วก็นั่งอ่านในห้องสมุดของเราได้นะคะแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ซึ่ง
ครับ
จะเปิดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกก็จะเป็นที่ที่เหมือนจัดแสดงส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราได้เก็บสะสมเอาไว้นะคะเพื่อจะเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ในประเทศไทยค่ะ
ครับ คุณบิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีอะไรมากมายกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยครับไม่ทราบว่ามีอะไรยังไงอยู่ในที่ต่างๆเหล่านี้บ้างครับ
ครับที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทย ชั้นที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรียกว่านิทรรศการ 100 ปีภาพยนตร์ไทย จะเป็นโซนที่ให้ความรู้คนเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทย
ครับ
นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เรานับทศวรรษที่1นะครับ ทศวรรษที่ 1 ก็คือเริ่มตั้งแต่ปี 2440 นะครับ เพราะว่าเราพบเจอหลักฐานว่าหนังเข้ามาฉายในเมืองไทยครั้งแรกเนี่ยคือวันที่ 10 มิถุนายน 2440 ครับหลักฐานเป็น
มีหลักฐานอย่างนั้นเลย
ข่าวหนังสือประกาศโฆษณาในหนังสือพิมพ์บางกอกไทม์นะครับ
ครับ
ในสมัยรัชกาลที่ 5 ว่ามีฝรั่งชื่อว่า S.G. Markowski เนี่ยเขาลงชื่อไว้
ครับ
เขาจะนำหนังเข้ามาฉายที่โรงละครหม่อมเจ้าอลังการนะครับ คนนี้คือหม่อมเจ้าอลังการ
ครับ
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณประตู3ยอดนะครับเราไม่มีรูปภาพโรงละครมาให้เห็น
ครับ
แต่ก็พอจะสืบค้นได้ว่าเป็นโรงละครที่ทันสมัยที่สุดในเวลานั้น
ครับ
แล้วก็ในคืนแรกมีคนมาดูหนังกว่า 600 กว่าคน
การที่มีหอภาพยนตร์แห่งนี้ครับคิดว่ามันให้อะไรกับผู้กำกับอย่างเราแล้วก็ให้อะไรกับคนไทยครับ
ผมว่าการที่เรามีศูนย์กลางที่เก็บข้อมูลแล้วก็รักษาคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่ในรูปแบบภาพยนตร์นะฮะเป็นศูนย์รวมและศูนย์กลางไว้ที่เดียวเนี่ยผมว่ามันมีประโยชน์ต่อประชาชนคนไทยแล้วก็เด็กรุ่นหลังมากเพราะว่าในอนาคตนะครับผมว่าการที่เราจะต้องการจะหาความรู้หาข้อมูลแล้วว่าจะศึกษาอะไรเกี่ยวกับภาพยนตร์ในอดีตอาจจะไม่ต้องเกี่ยวกับภาพยนตร์ก็ได้ฮะเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ของชาติณวันนั้นนะฮะเช่นการแต่งกายเรื่องของสถานที่ต่างๆเนี่ยว่าอดีตเป็นยังไงเนี่ยมันทำให้ง่ายขึ้นมันทำให้มีศูนย์แหล่งศูนย์รวมเหมือนเรามีหอสมุดแห่งชาติมีอะไรที่ใดที่หนึ่งที่เราสามารถค้นได้ทุกที่เหมือนเรามี
ครับ ครับ
Google
ครับผม
นะแต่ว่านี่เกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยภาพยนตร์มันเป็นประวัติศาสตร์มันบันทึกประวัติศาสตร์ถึงแม้จะเป็นเรื่องราวที่แตกต่างกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะบันทึกความเป็นไปของยุคนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าพฤติกรรมของคนยุคนั้นทำอะไรแล้วก็ มีแฟชั่นยังไงแล้วก็มีเรื่องของความประพฤติแบบไหนแล้วก็ผมว่าเป็นภาพยนตร์จะบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ตลอดเวลา
ครับ ต้องเรียนถามคุณเกศเองครับในฐานะที่ได้บอกว่าได้มีส่วนร่วมกับการบอกว่าสงวนดูแลรักษาถ่ายทอดทรัพยากรศิลปะวัฒนธรรมของไทยครับให้คงอยู่สืบไปเรามีความภาคภูมิใจตรงนี้ขนาดไหนครับ
แล้วก็ภูมิใจนะคะหมายถึงว่าเราก็มา รักษาในสิ่งที่คนแบบมองข้ามไปอะไรเงี้ยค่ะอย่างประวัติศาสตร์หลายๆอย่างเงี้ยเราพบจากตรงนี้ทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับมีอันไหนที่บอกว่าเขาป่วยหนักเรารักษาไม่ได้ไหม
ก็มีนะคะแต่พยายามรักษาให้มากที่สุดคือเก็บไว้สักแบบนิดๆหน่อยๆก็ขอเก็บนิดนึงอะไรเงี้ย
เสียใจมากที่เราดูแลเขาไม่ได้
มันเสียดายมากกว่าที่มันมาถึงเราช้าไปอะไรเงี้ย
มีชิ้นไหนที่เป็นแบบว่าความภาคภูมิใจที่อยากจะแชร์ให้คุณผู้ชมของเราไหมครับ
มีพระเจ้าช้างเผือกเนี่ยค่ะซึ่งเราได้รับมาเป็นฟิล์มไนเตรต
ครับ
ซึ่งเป็นฟิล์มยุคแรกที่เขาเริ่มมีการทำฟิล์มอะไรเงี้ยแล้วก็ พยายามมาตรวจ แล้วก็ รอที่จะไปทำสำเนาอีกทีหนึ่งอยู่
คุณเกศทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
จะ6 ปีแล้วค่ะ
6 ปีใช่ไหมจำวันแรกได้ไหมตอนที่เรามาทำอะจากฟิล์มที่มันนิ่งๆแล้วอยู่ดีฟิล์มมันกลับเคลื่อนไหวและมีชีวิตขึ้นมาไอ้วันนั้นเมื่อ6 ปีที่แล้วตอนเห็นครั้งแรกเรารู้สึกไงฮะ
ตื่นเต้นมากมันน่าตื่นเต้นไปซะทุกอย่างเลยค่ะที่เราแบบมีโอกาสได้ทำได้เห็นอะไร
เราถือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สิ่งที่อยู่ในฟิล์มเหล่านี้เคลื่อนไหวอีกครั้งกลับมามีชีวิตเพื่อให้คนรุ่นต่อๆไปได้ดูไงครับความรู้สึกภาคภูมิใจมันมากขนาดไหน
ก็ภูมิใจนะคะแล้วก็ดีใจที่มีโอกาสที่ทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เห็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเองนะแล้วก็มันจะคงอยู่ไปตลอดเรื่อยๆ
การเดินทางของมรดกทางวัฒนธรรม วิถีชีวิตของชุมชนโบราณริมแม่น้ำเจ้าพระยา รวมไปถึงเรื่องราวของมรดกทางความรู้เกี่ยวกับวิชาการแพทย์ไทยที่น่าภาคภูมิใจ ช่วงหน้าครับ